อธิบายตอนจบ Yes I am Murder คุณเคยสังเกตปรากฏการณ์พิลึกพิลึกที่เกิดขึ้นรอบตัวบ้านของคุณหรือไม่ ปรากฏการณ์ที่อยู่เหนือท้องฟ้า คุณได้เห็นในคืนที่เหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้น ในครั้งหนึ่งที่คุณได้เห็นหลังจากที่บ้านเพื่อนบ้านของคุณนั้นไฟไหม้ ในคืนต่อมาก็มีปรากฏการณ์บางอย่าง อยู่บนหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านของคุณ และในช่วงหนึ่งที่เกิดไฟไหม้ในชุมชน หลังจากไฟสงบลงแล้วก็มีปรากฏการณ์ออร่านี้เกิดขึ้นมาด้วยเช่นกัน อีกเหตุการณ์หนึ่งออร่านั้นเหมือนเลยหรือไม่ที่ปรากฏอยู่บนรอบตัวของเฮอในตอนที่คุณได้ไปเข้าเฝ้านาง จาก 3 เหตุการณ์ข้างต้นที่กำลังอธิบายอยู่นี้ สามารถเอามาเป็นการอ้างอิงหลักการถ่ายภาพของ aura cam ได้หรือไม่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากการตีต่าง เป็นวิทยาศาสตร์เทียมในโลกจักรวาลของคุณ แต่อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่รองรับอยู่แล้วแต่แรก เรื่องนี้อาจจะยังไม่สามารถหาคำตอบได้ จะขอยกยอดไปพูดในหัวข้อ aura cam โดยเฉพาะในอนาคต แต่เรากลับมาที่ตอนจบของ Yes I Am Murder ดีกว่าชายหัวล้านได้มาเคาะอยู่ที่บ้านของคุณหลังจากที่คุณได้ซาโวมนุษย์ไป 6 คนด้วยปืนลูกซอง พวกเขาไม่ใช่ visitor พวกเขาคือมนุษย์จริงๆชายหัวล้านถามด้วยความตื่นตระหนกกับคุณว่า เดิมที่เขารู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ มีความกลืนกินได้เกิดขึ้นมาและราวกับว่าหายไปในมิติแห่งความมืดมิด ตกลงแล้วตัวของคุณทำอะไรผิดหรือเปล่า หากคุณเลือกตัวเลือกว่าก็คุณฆ่า visitor เขาจะตอบกลับมาในทันทีว่าคุณกำลังเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่ visitor คุณกระทำด้วยความหวาดกลัว และตอนจบก็ได้เผยให้เห็นความรู้สึกผิดบาปในใจของคุณ รวมถึงการที่คุณถูกลงโทษจากชาวบ้านโดยรอบ ถูกปล่อยให้ตายอย่างโดดเดี่ยว มันเป็นตอนจบที่เรียบง่าย และสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่า ตัวของคุณหากฆ่ามนุษย์มากเกินไป ก็จะเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ แต่ตอนจบนี้แม้จะเรียบง่ายก็เป็นหลักฐานที่พิสูจน์อีกเหมือนกันว่า การสังหารหมู่จำนวนมากเฮอนั้นไม่โอเค สังเกตได้จากการที่ตอนจบคุณถูกล็อกไปที่ไม่มีสิทธิ์พบเฮอแต่ชายหัวล้านเลือกที่จะมาเป็นฝ่ายปฏิเสธตัวของคุณเองไม่ให้เข้าเฝ้า 2. การฆ่า visitor นั้นไม่มีผลกับตอนจบ Yes I am Murder นั่นแปลว่าฝันร้ายที่คุณได้เห็นนั้นเป็นปรากฏการณ์แยกต่างหากที่เกิดขึ้น 3. เป็นหลักฐานที่สามารถใช้เอามายืนยันได้ว่าลัทธิเฮอที่มีการสังหารและบูชามนุษย์อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาเข้าใจผิดกันไปเอง 4. และอาจจะมีความหมายได้ว่าจริง ๆ แล้วหลังคาบ้านของคุณอาจจะมีออร่าบางอย่างปรากฏขึ้นมาเห็นได้แต่ไกล และชายหัวล้านเห็นถึงความผิดปกตินี้ที่มันกำลังเกิดขึ้น แต่คุณน่ะจะไปเห็นได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อคุณอยู่ในบ้านหลังนั้นที่มีหลังคาที่คอยปกป้องคุณจากแดดและฝน